ในช่วงที่ผมเด็กๆครับ ในยุคที่ Ragnarok Online กำลังถึงจุด peak นะฮะ และเป็นที่รู้จักกันในตอนนั้นนะครับว่าคลาส 2-2 กำลังมาครับ และหนึ่งในคลาสที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดนั่นก็คือ Monk ครับ หรือที่คนไทยเรียกว่า Monk หรือพระนั่นเองครับ ในช่วงนั้นรุ่นน้องผมก็เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังครับว่า
เนี่ยเมื่อวานเลยพี่ไอ้เปิร์ดมันถกแขนเสื้อมานะพี่แล้วมันก็ถามเพื่อนผมที่ชื่อสิทธิ์เดินมายิ้มๆเลยพี่แล้วมันก็พูดว่าเฮ้ยไอ้สิทธิ์มึงรู้จักอชูล่าปะวะไอ้สิทธิ์มันก็บอกนะว่ามันรู้จักอะพี่ทันใดนั้นไอ้เปิร์ดมันก็เริ่มชาร์จท่าบอลวืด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 แม่งทำเสียงวืดเองด้วยพี่แล้วมันก็ตะโกนว่า
อาชูระ
และซัดหน้าไอ้สิทธิ์คอแค่เข้าโรงพยาบาลไปเลยพี่ไอ้เปิร์ดแม่งเลยโดนทัณฑ์บนโดนเชิญผู้ปกครองเพราะแม่งเสือกเบียวพระอชูล่าไอ้สัตว์สงสารสิชิบหายนี่ขนาดมันบอกว่ารู้จักนะทำไมไม่รู้จักในป่านนี้ไม่รอชาติแน่มันซัดหน้าเลยนะ
และเกมที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้มันรวมความเฟี้ยวความเบียวแบบจัดเต็มไปเลยฮะ Cyberpunk เช็คพระเอกถูกตามล่าเช็คพระเอกความจำเสื่อมเช็ค
พระเอกเป็นนินจาจักรกลเช็คพระเอกแขนขาดเช็ค
พระเอกฟันดาบตัวขาด
ครึ่งเช็ค
แต่ถึงเกมมันจะดูเบียวแต่มันไม่ทำอะไรไม่คิดแบบเรื่องที่ผมเล่าไปนะครับตรงกันข้ามเลยครับเกมนี้กลับซ่อนความสมองโตไว้ใน gameplay ระดับที่ลาวานอนที่แค่อยากจะเบียวจะต้องร้องกันลังงมเลยแหละครับว่าวานอนไม่ใช้สมองวานอนปวดหัว สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Gone Rogue และนี่คือ Ghostrunner เกมนี้เป็นแนว Arcade First Person Hack and Slash Platformer Puzzle ครับ เล่นคนเดียวแบบเฟี้ยวจ้า เกมถูกปล่อยออกมาเต็มรูปแบบในปี 2020 พัฒนาโดย One More Level และ 3D Realms ครับ จะจำหน่ายโดย 505 Games เจ้าเดิมเจ้าดังเหมือนเดิมครับ เกมนี้ได้คะแนนรีวิวที่ Very Positive บน Steam ครับ ตัวเกมหลักราคาบน Steam จะอยู่ที่ 899 บาทครับ ราคาบน Epic จะอยู่ที่ 879 บาทครับ DLC หลัก Project Hell ราคาบน Steam จะอยู่ที่ 409 บาทครับ ราคาบน Epic จะอยู่ที่ 339 บาทครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมมองว่าหากอยากเสพเนื้อเรื่องให้ครบถ้วนจะซื้อ DLC ก็ไม่เลวครับ แล้วก็ผมมองว่าราคาอาจจะแพงไปสักหน่อยสำหรับ replayability ที่น้อยนะครับ ซึ่งจะซื้อในช่วงลดราคาก็ถือว่าไม่เลวครับ เกมนี้ยังมีภาค 2 อีกนะครับ ในชื่อ Ghostrunner 2 ครับ ราคาบน Steam จะอยู่ที่ 999 บาทครับ ราคาบน Epic จะอยู่ที่ 969 บาทครับ ซึ่งผมแนะนำให้ซื้อเกมนี้ใน Epic นะครับ จะได้ราคาที่ถูกกว่ามากนะครับ และแนะนำให้ซื้อในช่วงลดราคาสัก 30-50% ครับ จะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ และซื้อแบบแพ็กรวมภาค 1 และภาค 2 ไปเลยครับ ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ ภาพรวมของเกมนี้เราจะดำดิ่งไปสู่โลกของ Cyberpunk ที่เทคโนโลยีก้าวล้ำนะครับ เราจะตื่นขึ้นในฐานะ Ghostrunner ที่ความจำเสื่อมนะครับ และต้องไปสาสางเรื่องที่ค้างคากับ The Key Master นั่นเอง ครั้งแรกที่เห็นเกมนี้ใครๆก็จะนึกว่ามันต้องเป็นเกมที่แอคชั่นมันๆ ตัวเอกแอ๊กแอ๊กเทพๆแน่เลยใช่ไหมครับ ทรงน่าจะเหมือน Metal Gear Rising ชัวร์แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เกมนี้มีความเป็น platformer และ puzzle มากกว่าที่คิดครับ ถ้าจะพูดกันให้ชัดๆเลยนะครับ มันคือ Action Platformer Puzzle ครับ ตัวเกมจะให้เราเล่นเป็นแจ็คในร่างของ Ghostrunner อดีตหัวหน้ากลุ่มปฏิวัติ อาวุธจักรกลโคตรโหด
โคตรอันตรายแต่เสือกโดนปืนยิงทีเดียวตายฮะอะไรนะ
ใช่ครับ ฟังไม่ผิดกันหรอกฮะ เราจะเป็นตัวละครที่ตายง่ายมากๆเลยครับ แต่ นั่นก็ทำให้เราได้โชว์เทพแบบของจริงเลยนะครับ เป้าหมายของเกมคือการกำจัดศัตรูที่อยู่ใน map ให้ครบครับ โดยที่เราจะต้องไม่โดนโจมตีแม้แต่ damage เดียวเลยเพื่อผ่านด่านถัดไปครับ
ไฮยา
ถึงแม้บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องกำจัดศัตรูทุกตัว แต่ส่วนใหญ่ภารกิจจะเป็นการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเพื่อเข้าปะทะศัตรูแบบนี้วนไปจนถึงบอสครับ ซึ่งความรู้สึกแรกตอนที่ผมเล่นมันรู้สึกแบบว่าเชี่ยทำไมมันยากจังวะน้าแต่พอเล่นไปสักพักครับคางผมก็เริ่มคมขึ้นเสียงก็เริ่มหล่อขึ้น ความเป็นแฉดก็ก่อตัวขึ้นในจิตใจผมเลยฮะรู้ตัวอีกทีผมก็กลายเป็นแฉดเมื่อตอนจบเกมไปแล้วครับโอ้เกมจะเน้นการเรียนรู้ map เรียนรู้ตำแหน่งของศัตรูครับศึกษาการโจมตีของพวกมัน ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบของเกมแนว puzzle ครับให้ลองนึกภาพเกมที่ใกล้เคียงก็คือ Hitman 47 หรือ Superhot นะครับที่ตัวเกมจะมีศัตรูที่ตายตัวที่ถูกวางไว้แล้ว แต่จะเปลี่ยนตำแหน่งเมื่อเราเริ่มทำอะไรสักอย่างนะครับต่างกันที่ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไวมากๆนะครับแล้วก็ตายง่ายมากๆด้วยเช่นกันนะครับโชคยังดีนะครับที่เกมนี้มี checkpoint ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะงั้นการตายซ้ำๆแล้วก็การเรียนรู้จะง่ายขึ้นนะครับเกมยังมีอีกองค์ประกอบใหญ่ที่ผมชอบมากๆนะครับคือความเป็น platformer ครับถ้าให้ยกตัวอย่างเกมที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ Mirror Edge ครับ Star Wars Fallen Order และ Warframe ครับซึ่งใกล้เคียงที่สุดคือ Mirror Edge แต่ Ghostrunner จะมี gameplay ที่ไวกว่ามากครับและเน้นการฆ่าเป็นหลักมากกว่าการวิ่งอย่างเดียวครับเสน่ห์ของเกมนี้คือการเรียนรู้จากการสังเกตและตายซ้ำๆครับจนเราเมื่อเริ่มเข้าใจแล้วเราจะกลายเป็นนินจาเหล็กเอวหวานที่กำจัดศัตรูได้แบบโคตร
Badass เลยครับผม
ยกตัวอย่างนะฮะ เราสามารถฟันศัตรูไปชิ้นๆได้ เราสามารถกันกระสุนได้ หรือกระทั่งสะท้อนกระสุนกลับได้ด้วยครับ และเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ เราจะมีความสามารถในการเอาตัวรอดและกำจัดศัตรูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เกมนี้เหมาะกับคนที่ชอบเล่นแนว Mirror Edge บวก Super Hot นะครับ หรือผู้ที่ชอบความสมบูรณ์ในการผ่านด่านนะครับ มันจะฟินมากๆเลยครับ เวลาที่เราผ่านด่านได้โดยที่ศัตรูโจมตีเราไม่โดนเลยสักแอะนะครับ มันจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ไอเราก็เอาเรื่องนี่หว่าโหและเกมนี้เนี่ยนะครับไม่เหมาะกับผู้ที่มีอาการ motion sickness อย่างรุนแรงเลยนะครับหรือผู้ที่ไม่ชอบเลือดหรือความรุนแรงเป็นประเด็นหลักของเรื่องนะครับผู้เล่นที่ไม่ชอบอะไรที่ต้องเรียนรู้เกมหน้างานนะครับหรือผู้เล่นที่หัวร้อนง่ายก็เช่นกันครับเพราะเกมนี้ยังไงก็มีจังหวะให้เราตายแบบโง่ๆเยอะมากเลยฮะเพื่อจะเรียนรู้แล้วก็วน loop เกิดใหม่วนไปนะครับซึ่งยิ่งถ้าเป็นคนที่หัวร้อนง่ายด้วยแล้วเนี่ยยิ่งยากที่จะไปต่อเลยครับอาจจะทุบคีย์บอร์ดโยนเมาส์ทิ้งไปซะก่อนนะฮะข้อดีของเกมนี้คือเกมไวภาพค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ระบบการต่อสู้ที่ฉลาด map puzzle ที่ถูกวางมาเป็นอย่างดีและเพลงที่แบบว่า ระบบการอัปเกรดที่น่าสนใจและอิสระพอสมควรเลยทีเดียวครับ ข้อเสียคือถ้าใครที่เป็น motion sickness ผมคิดว่าคงเล่นเกมนี้ไม่จบแน่ๆครับ และเป็นสาเหตุที่ผมไม่อยากจะรีวิวเกมนี้ยาวนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ใช้เมาส์ไวมากๆเลยครับ ผมคิดว่าถ้าอธิบายแบบนี้สัก10-20 นาที มีหวังพวกคุณคงดูกันไม่จบแล้วก็อ้วกแตกก่อนๆแน่นอนครับ performance ก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ในช่วงหนึ่งมันจะมีกระตุกแบบไม่ทราบสาเหตุ อาจจะเป็นเพราะการ optimize ที่ไม่ดีพอนะฮะ เกมนี้ถือว่ายากมากๆเลยครับ ผมกล้าพูดเลยครับว่าเกมนี้เผลอๆจะยากกว่า Eldest Soul ที่ผมเคยทำรีวิวไปอีกฮะ และด้วยปกเกมที่ทำให้เราเข้าใจผิดว่ามันเป็น Hack and Slash มันๆแบบทรง Devil May Cry หรือ Warframe ครับ ผมเชื่อว่าหากไม่ได้ดูรีวิวมาก่อน คงจะมีคนซื้อเกมด้วยเหตุผลนี้แน่นอนครับ จริง ๆ มันก็เป็น Hack and Slash จริง ๆ นะฮะ แต่เป็นเวอร์ชั่นสมองโตนะครับ <laughs> เกมนี้มั่วทรงมั่วบ้านงานไม่ได้เลยฮะ ต้องแบบ perfectionist เลยครับถึงจะผ่านได้นะฮะ เกมสั้นมากครับเมื่อเทียบกับราคา ถึงแม้เกมจะมีโหมดอื่นแล้วก็ DLC เสริม ก็ไม่สามารถขยาย replayability ให้ได้มากเท่าไหร่นักนะครับ ตกเฉลี่ยจะใช้เวลาเล่นจะอยู่ที่ 60 ชั่วโมงในการเล่นคอนเทนต์หลักจบครับ และรวมคอนเทนต์เสริมอื่นๆแล้วก็น่าจะไม่เกิน 12-14 ชั่วโมงแน่นอนครับ และข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผมนะฮะ คือดีไซน์ boss fight ครับที่ค่อนข้างจะตกยุคมากครับ คือไม่มีอิสระในการเอาชนะบอสเลยครับ ต้องทำตามเงื่อนไขเป๊ะๆเท่านั้นถึงจะชนะได้ครับ แถมบอสยังทำเหมือนเดิมได้ทุกครั้งเลยนะครับ เพราะงั้นหาดูไกด์ก็สามารถผ่านได้เลยครับ แต่ก็ยังยากอยู่นะฮะ <laughs> และนี่จะเป็นคำแนะนำถ้าคุณเผลอซื้อมาแล้วนะครับ ให้เช็คตามนี้นะครับ 1. คุณเป็นคนที่เป็น motion sickness หรือไม่ครับ ถ้าใช่ refund ให้ไวเลยครับ 2. เมื่อคุณเล่นด่านแรกแล้วรู้สึกว่ายากและหงุดหงิด ถ้าใช่ก็ refund ได้เหมือนกันครับ เพราะหลังจากนี้เกมมันจะอัดเราหนักมากเลยครับ ทั้ง gameplay ทั้งข้อมูลจนเกิดอาการระดับที่เรียกได้ว่า information overload ได้เลยครับมันแปลว่าอะไรงั้นเหรอครับ <coughs> Information overload นั้นภาษาไทยจะเรียกว่าภาวะข้อมูลท่วมท้นครับ หมายถึงภาวะที่บุคคลประสบความยุ่งยากในการเข้าใจประเด็นและตัดสินใจอันเนื่องมาจากข้อมูลที่มากเกินไปครับโอจอนคอบเชิญครับนักศึกษาโอ information overload คืออะไรนะอ๋ออุ แต่ถ้าคุณไหวและคุณคิดว่าคุณเป็นวานอนที่มี IQ สูงถึง 200% ผมมีคำแนะนำให้สำหรับการเล่นดังนี้ครับ 1. การโจมตีสามารถสะท้อนกระสุนได้ครับ มีแค่บางการโจมตีเท่านั้นที่ไม่สามารถโจมตีสวนกลับได้ หากทำได้คล่องๆแล้วก็การเล่นของคุณจะสบายมากขึ้นเลยครับ 2. ใช้การกด dash ค้างเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ด้วยเกมที่เร็วและการ slow down นั้นจะช่วยทำให้เรามีเวลาตัดสินใจมากขึ้นนะครับ การอัปเกรดใดๆที่ช่วยให้เกิดสถานะ slow ก็ช่วยได้เช่นกันครับ 3. กำแพงทุกจุดที่เราไปได้ถึงนะฮะเราสามารถไต่กำแพงนั้นได้ทุกกำแพงเลยครับ เพราะงั้นหลาย ๆ ครั้งเราสามารถข้ามฉากบางฉากด้วยการไต่ที่แปลก ๆ ได้ครับ 4. ใจเย็น ๆ นะครับ และสังเกตรอบ ๆ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินใจเฉพาะหน้าเลยครับ เกมนี้เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด และเลือก play ที่ดีที่สุดเพื่อผ่านด่านครับโอ้โคตรเท่ 5. อัปเกรดไม่จำเป็นต้องเติมสล็อตเต็มเสมอไปนะครับ อัพที่เราคิดว่าจำเป็นก็พอครับ ยกตัวอย่างเช่นของผมจะเน้นไปทาง Deflect Surge และ Dash ครับ 6. ขอให้โชคดีกับ Puzzle ปลดล็อกความสามารถนะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะช่วยยังไงดีนะครับ แต่หลักก็คือมันจะมีคำใบ้เสมอในด่านนั้นนะครับ ลองสังเกตดูนะฮะ 7 ในการสู้บอสทำใจให้เย็นที่สุดนะครับ ลองใช้จุดที่สังเกตเล่นตามเกมดูครับ แล้วจะจบเกมนี้ได้ไม่ยากเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นแชทหรือว่านอนช่องของผมจะแนะนำและคัดกรองเกมให้พวกคุณได้เล่นอย่างที่เป็นตัวคุณนะครับ อูอูว่าแต่พี่รีวิวเกมชื่ออะไรนะฮะ วานอนตามไม่ทัน ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะฮะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมพยายามอัพคอนเทนต์รัวๆเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พูดตรงๆว่าว่างงานจัดเลยฮะ ผมเลยอยากลองพยายามกับ YouTube ให้เต็มที่เท่าที่จะเป็นไปได้ดูนะครับ และผมสัญญาจะพัฒนาให้คลิปมีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ช่องกอโลกได้เติบโตด้วยนะฮะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้สนุกใน dungeon ครับผม